ครับแมตช์หนึ่งแสนครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมครับห้าหกนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยงครึ่งครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งตอนบ่ายโมงครับ ตอนนี้ เที่ยงห้าสิบครับเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีครับ จะเริ่มการแข่งขันนะครับ
ไอ้ห้าหกเจ็ดเนี่ย
อันนี้คือถ้วยรางวัลนะครับ
นี่ผมจองเลย
ยี่สิบ
แมน
ครับผมได้เลยครับนี่ถ้วยใบอันนี้หนึ่งแสนบาทครับถ้วยปัดไซส์สามครับ ไซส์สามสิบรางวัลครับแล้วไปใหญ่สิบรางวัลนะครับ ตอนนี้ยังพักผ่อนกันนะครับ วันนี้เต็มหมดนะครับเก้าสิบเก้าคันนะครับ
ย่อไปลำหน่อย ย่อไปลำหน่อยยิ้มกล้องหน่อย
เอานี้ไว้นี่ไหม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะเดินเนี่ยแล้วต่อก็เริ่ม
ร้องเพลง
ไม่แล้วเนี่ยพี่จะไปมัดเมื่อวาน
โอ้ยโคตรเท่เลย
แล้วแล้วใครจะจับ
ฮัลโหล
ลากยาว สายไหม
อันนี้สายใหม่
เอามาผูกไว้นี่ผูกไว้ที่เสานี่
เนี่ย
ตีนนั่นอุตส่าห์เก็บไว้อันสุดท้ายนะ กูจะไว้มุมนี่ก่อนนะ
มากกว่า มันรออยู่
ไข่มันไม่กิน ไข่มันไม่กิน
ผักทานข้าวครับ ไอ้ต่อ โอ้โห
อันนี้ลงเลยอ่ะอันนี้ลงเลยเนี่ย
ไอ้ยะอะไรเนี่ย มีครับต่อต่อสกอตเทปให้พี่เขาหน่อยสกอตเทปสกอตเทปใส โอ้ เราเดินมาทางหัวบอนะครับตอนนี้แดดร้อนแล้วนะครับ เมื่อตอนเช้านี่ฝนตกอย่างมหาศาล เละนิดหน่อยนะครับดีนะครับที่มันเป็นกรวดนะครับเป็นหินนะครับ <laughs> นี่ครับ เอ็ม ครับ ซี อาร์ ทู ครับขอพักบ่อเลยนะครับเก็บเบ็ดขึ้นครับ ขอเก็บเบ็ดขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราลงพร้อมกันตอนบ่ายโมงครับ ไม่ต้องลงแล้วนะครับขอขึ้นก่อนนะครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ใส่ขาสั้นมาเลยนะครับ <laughs> เอ้ยขาขาวครับนะ พี่แอดเดินหัวบ่อท้ายบ่อแล้ว <laughs> โอ้ยลื่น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  อ่า ของลุงน้อยลุงน้อยไม่ได้ลงเหรอ ผู้นำอยู่ตอนนี้ตกไปหน่อยครับ
พี่แล้วที่ แล้วตุลามีอยู่ปะ
ตุลาตอนนี้บัตรเต็ม
บ่ายหมดแล้ว
ครับบัตรเต็มแล้ว
เออมันมีฮันบัตอ่ะ
เล้งสำรองไว้เล้ง
ไม่สามพันสามพันวะ <laughs> กินกินฟรีๆห้าร้อยวะครับผม
สำรองไว้ เล้งสำรองไว้เด้อ
ได้สำรองไว้ครับผม ของทีพี่นาย
บอกกันเลยอ่ะ
วันที่ยี่สิบสาม
สามเหรอ
วันนั้นผมโทรไปแล้วพี่ผู้หญิงรับอ่ะแล้วบอกว่าจะโทรกลับก็ไม่โทรกลับแล้วบาทมันหมด
อ๋อเหรอ อย่า
คือตอน ตอนเนี้ยผมมีหนึ่งละ อ่าถ้าจะเอาเดี๋ยวก็คืออยู่ต้นต้นสำรองต้นอาจได้ พี่จะเอาไหม วันที่ยี่สิบสามมันเป็นวันพุธครับวันพุธนะครับ
ไม่กลัวไม่ว่างกันดิ
ไม่ว่างกันอ๋องั้นไม่เป็นไรดีครับผมผมกลัวว่าเดี๋ยวพี่บอกเอาแล้วผมไม่มีให้ <laughs> คือบัตรมันเต็มไงครับผม อร่อยเลยครับพี่มนูครับ ร้อนแล้วครับตอนนี้ลุงเอ <laughs> ร้อนเลย
คุณแมนเจือกออกมาเนี่ยไปขี้โป่ง
อ้าว สายไม้ครับ
ได้ไหม
สายไม้
ได้ไหม
มาตอนได้แกะเลยครับ มามัดไอ้เนี่ยกะขึงอันนี้ไว้อะ <laughs> พี่ทัศน์ร้อนเลยเห็นไหมครับพี่ทัศน์โทรมาเมื่อตอนเช้าว่าฝนตกหนัก
ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกเนี่ย
เดี๋ยวแม่
มันเหมือนคนละหน้ากันเลยเนี่ย
มาถามอ่ะแข้งก็วะ
เออใครก็
ก็วะ
เขามาลำปางเชียงรายมากันเต็ม
ก็ว่าแข่งได้ได้หนู
ครับ สุดท้ายครับหัวบ่อครับที่ทีมงานเมียนายแอนบอกไฟครับ
เอ็นหูมดยางก็บอกขึ้นอ่ะ งานเมียหน่ายอ่ะ
<laughs> บอกขึ้นเลยเนาะก็ไข่เป็นคนตั้งอ๋อ บอกหัวไข่บอ เออเนี่ยตุ๊กติ๊กบุญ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 เอาตั้งเปลี่ยนเปลี่ยนอย่าง สวิตไบอันนี้ กะแล้วบอกไฟเอาสวิตไบแอนบอกไฟไอ้เนาะ
เมียนายนะแน่นอนพี่
อ่าเมียนายอ่ะ
น้อยชอบเมียไหนอ่ะ
อ่าน้อย <laughs> ชอบเมียนาย เมียนายแอนบอกไฟวะ
เดี๋ยวก็จะมีละขนมปังเมียนาย
เออ
อยากขนมปังเมียไหนมาวาง
เนาะ <laughs> โอ้โหตรงนี้เละเลย น่าจะมีขอบก
บอกบอยน้องว่าเอาหินคุบมาใส่
เออเอาขบกออกก่อนก็ได้ช่วงเนี้ยเดี๋ยวให้มันไหลลงไป เหลืออีกไม่กี่นาทีครับเดี๋ยวก็จะเริ่มกันแล้วโอ้ยลื่นอีกแล้ว
ยายมา รอเล่นกับตาก็
สำรองของโกเล้งไว้หนึ่งใบ ชอเด็กสร้างครับนี่ครับครับผม ได้ ได้ละเอาเลยตามสบายพี่
เปิ้นบ่เฮือใจแต่กลัวใจแต่ก็
ก็ ได้ ได้เออได้แล้วล่ะได้เลยได้เลย มาแล้วครับทีมงานแม่คำสปอร์ตเดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูกี่นาทีอ้อแป๊บเดียวสี่นาที ก็เดินมาที่ซุ้มนะครับเดี๋ยวดูเวลานะครับ ครับเหลือเวลาสี่นาทีนะครับสี่นาทีจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ เราลากยาวไปท้ายบ่อเลยแล้วกันครับ โล่งครับโล่งมาถึงก็ขาดเลยครับขว้างขาดเลย รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะ เหลือพี่สายัน
เราประกาศ
น่าจะมาแหละพี่สายันเขาไม่ขาดหรอก
คนไร้บาท
นะ
คนไร้บาท
เมื่อกี้ถ้ามาไวตึ๊ดแต่ตอนเมื่อกี้ก่อนที่พี่น้อยจะเอาอ่ะ
ไม่พี่อันนี้พี่ยังไงกับพี่กอง
ก็ไม่แน่นะ ก็ก็แน่ยี่สามนี่สำรองแล้วใช่ไหม
เอ้ยผมจองไว้แล้วไม่ไม่ยอมแล้ว
ไม่เกินสิบห้าครับใช้ได้
โอ้โห
<laughs> ถ้าเกินสิบห้าห้ามใช้ครับผมตัวเบ็ดครับ ผมมีสายไม้ด้วยนะพี่เนี่ย
ไม่ลอยอะครับ
<laughs> ไม่ลอย กำลังลอยครับทีมงานแก้ง่อมครับ ต้นครับ มาถึงพี่จีมาตาครับตอนนี้ทีมงานอยู่ที่ที่หนึ่ง
ลงไปที่สองแล้ว
อ้าวเราเป็นสองเลยไหม <laughs> พี่ยุง
เหมือนมาตอกย้ำเลยอ่ะ
เอ้ยยังไม่ใช่
โยงโยงแรงกระตุ้นไอ้สักตัวนี้
แรงกระตุ้นนะใช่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 ซื้อบัตรสองไหมครับ ไม่ใช่ปลาดุก <laughs> ปลาดุกก็ติดแล้วก่อนซื้อบัตรสอง วิตายหมวกแดงครับขาประจำครับบ่อเชียงใหม่ไปชิงปาร์ค ต่อดอตูดูเวลาด้วยนะ ป๋าครับโอ้โห นี่มีทีมงานปั้นให้เรียบร้อยชัดโอ้โหป๋าตีอย่างเดียว เอกแม่เจ้าอ้าวครับอัพ มาสายนะครับ
ลืมเบ็ดไปเลยก็เบ็ด
เออ
ตีว่าเป็นอะไรลืมเลย
อันอย่างเนี่ยเตียวมาแล้วไม่ได้เบสมา
ลูกไม่สบาย
หายแล้วยังฮะออกจากโรงพยาบาลครับ ยังไม่มีมาเลยนะครับเนี่ยครับโจแจ็คสเปโร่ครับ สวัสดีครับจ่าลม ครับ อ่าเตรียมปั้นเหยื่อแล้วจ้ะ
ใหญ่ไปยัก
เตรียมปั้นเหยื่อครับ เตรียมปั้นเหยื่อได้แล้วจ้า พี่ส่งซื้อบัตรสองไหมครับ
ช่องไม่พอจดนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ตกปลาปลาดุกเข้ามาที่จังหวัด
เออ
บ้าน
ไหนก็ เต็มแล้วสำรอง
มาโทรบอกผมอ่ะ
แต่วันนั้นได้บอก
วันนั้นบอกพี่อีกแล้ว
อยู่บนดอยมาพี่มีขึ้นล้อที่แดนอู้กันอู้มาผมว่าไอแดนอู้
ผมบอกพี่เรียบร้อยที่บอกว่าเออเอาตึกสิบสองแล้วอันนั้นเดี๋ยวว่ากัน
ผมบอกเราบอกว่ามี
สำรองไว้สำรองไว้
แต่ผมเนี่ยผมหูเลยผมหูเรื่องเลย
ไอตัวมันบอกมาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ให้แม่โทรบอกเลย
ครับ
เพื่อหาโฆษณาบัตรเต็มมาขอบคุณ
ไม่ครับสำรองต้นๆถ้าช่วงนี้ยังต้นอยู่ครับยังเป็นช่วงแรกๆอ่ะเตรียมแล้วเตรียมแล้วผมจะถ่ายแล้วมา
แข่งสองวันเลยได้พี่
โอ้ยต้อมก่อน
ใครอ่ะ
ได้ที่หนึ่งบื้นนี่แสน
ต้อมมันลักมาเดี๋ยวเมียมันจะเห็นนะ
เอาอ่าเตรียมแล้วครับ เริ่มการแข่งขันแล้วครับ
เดี๋ยวไปบอกเมียมันเข้ายูทูบก่อน
มันเน้อว่ามันได้
ต้อมมันว่าจะไปยักกายักกามา
อ๋อกะ
ได้ที่หนึ่งลำบากเด้อ
ไอ้ยะ
เสร็จเข้าบ้าน
เป็นอย่างเอาเงินแสนเอาเงินแสนเข้าบ้านให้เมียเมียก็ยิ้ม
มันก็ดับเหีย
เออ
อันนี้กันแล้วนะกะเนาะต้อมเนาะ
โอ้โห
โอ้เปื่อนไอ้ต้อมเลยนี่นะ น้องหมดดีสารวัตรดู
เริ่มแล้วนะครับ รอบหลังนะครับบ่ายโมงนะครับ นี่เรามาด้านหลังนะครับเอาละครับ มาถึงก็โชว์เลยครับหนุ่ยปลาใหญ่ตอนนี้อยู่ประมาณที่สอง เราดูของหนุ่ยแล้วกันครับ ชอบเล่นปลาบึก บิ๊กไวเหรอ ระวังน้ำบุหรี่จี้สายตัวเองขาด ไม่ถึง ผมมีวิทูลครับเพิ่งมารอบบ่ายนะครับไม่เอารอบเช้านะครับ เหมือนรู้ครับตอนเช้านี่ฝนตกโอ้โหสุดยอด มาตอนนี้ร้อนเลยครับ วันเดียวมีสองหน้าแล้วหน้าฝนกับหน้าร้อนเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ใครหนาวหนาวหนาวที่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ปลาพอดีกิโลมีอะไรบ้างนะพี่
ปลาพอดีกิโลก็ห้าศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์ศูนย์ครับ เอาตัวสุดท้ายครับ ตัดที่ตอนสี่โมงครึ่งครับ บัตรอาบน้ำซายุริ ไอ้ยะ
ปลอ
ปอลอ
ห้ามแลกเป็นเงินสด
น้องคนไหนก็ได้ใช่ไหมไปชี้เอาเหรอ
ปลอห้ามแลกเงินสด
สุดท้ายครับนู่นครับ
จะเอามากั้นเหรอพี่กั้นไม่ให้ตกละ
ไหน ฮะ
จะกั้นไม่ให้ตกแล้วใช่ไหม
ไม่ลอยครับ
อ๋อ อันนี้สายสายไม้สีเหลือง
ปลาโลด นอน นั่งตีพุง <laughs> ปลาโลดครับโอ้โห ตะกี้ฝนเนาะตอนนี้แดดละโอ้โหมันสุดๆแล้วเนี่ย
เออเออ
อ้าวไปครับไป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 พี่ติมครับ ไปไหม ไปกะ
ใจนะพี่
ไปกะ
ใส่กระซังอะไรไปเปย์มา
ผมดูปลาก่อนไหม ไม่ให้มันหลุด โอเคเต็มปากครับตัวนี้ รับประกันผู้คนทั่วโลกครับเห็นหมดแล้วครับ ลง YouTube
ละ
ครับเอาหางไปถูกแล้วครับ เอาหางไปถูกแล้วครับ เผื่อได้แห้งไปอีกนิดนึง
จุ่มครับจุ่ม เจอกรรมการไม่ดีครับ
อย่างเงี้ย หารู้ไหมกันไม่เชื่อกรรมการน่ะเหนื่อยเปล่านะ
ไม่กลับบ้านเลยเลยเนี่ย
อันนี้มันวันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเมื่อเช้านี่ตกแบบสนั่นโอ้โห ตอนนี้โคตรร้อนเลย <laughs> นี่ครับอ้าวโดนแล้วจ้าไลเอ็ม พุ่งมาทางกล้องพอดีแล้วมั้งนี่ อ้าวมาแล้วหลุดมาแล้ว เอ้ย นี่ครับของดับรูนครับซ้ายตัวจ้าดูของดับรูนก่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยวนี่มันคนละเหมือนกับคนละเวลาเลยเนาะ
นี่ โอ้เช้าผมถ่ายคลิปไปแล้วอ่ะไปดูเหอะโอ้โหพูดยังไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ต้นหญ้าได้สามหนึ่งศูนย์
มาแล้ว โอ้สองเก้าห้าโอ้ยเล็กครับตัวนี้
เท่าไหร่แก
เก้าเก้าแบบนั้นนะ
สวิงหนึ่งตัว
เกาเกาแกหมู
แค่หมูแค่หมู
เกาแกหมู
เจ็ดแปด
อ่า ไซส์สาม อะไรครับ
โอ้ที่เขาจะเปิ่งก็หาเนี่ยไงวะนี่กะ
โอ้โหกินกันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับตอนนี้เยอะกันแล้วครับ สี่ห้าตัวมาแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ
ไปเลยพี่เด้อ
เจอกันทุกคนครับนี่นี่หนึ่งตัวครับ
ซ้ายนะครับซ้ายเด้อซ้ายเด้อ
จะลงอีกหนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปซ้ายเลยครับเดี๋ยวไปซ้ายเลยครับเดี๋ยวไปซ้ายเลยครับ
จะลงอีกหนึ่งตัวครับครับ
เหมือนเหมือนได้สัญญาณครับ
โอ้อันนี้เป็น
บอลจ้างบอลจ้างเลย จ้างว่าจ้างว่าขึ้นเขาว่า
ซีโร่ ซีโร่ไม่ได้เลยครับซีโร่ไม่มีครับ
มาแล้วเขาว่ามาแล้ว
มีปาเป้ไซห้าครับ
ห้าไซส์เดียวอ่ะ
ห้ากับหกครับห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ครับผม
ขอสามศูนย์ศูนย์ได้ไหม
ดาเอ้ย นี่เด็ดดวงมิส่งครับ
ซ้ายนะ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 ครับ
ได้เลยครับ
สายครับสายตัวสายตัว
ซ้ายตัวเนอซ้ายตัวเนอ
เดี๋ยวนะครับ
ซ้ายอยู่นะครับซ้ายอยู่นะครับซ้ายอยู่นะครับ
ทุนนะ
ไม่ใช่ปลาดุกนะครับ
<laughs> แสวจังเลยไม่ใช่บรรดุกเลยครับอ่ะ
ซ้ายนะครับซ้ายตัวนะครับ เอาพี่ไอเอาเลย
ส่งรอๆนะกายส่งรอๆนะกามาเดี๋ยวให้รอเลย
เดิมอยู่ได้ยังมีหนวดเหมือนเดิมอยู่ได้
มาขอติดเป็นนะครับไปไม่ได้
ครับ
ไปไปอยู่เมืองนอกมาว่ะ
อ๋อไปเมืองนอกมากะฮ่องกงกะ ออสเตรเลีย มาเงาอ่ะ หลังนะครับหลังเนอหลังเนอ
คว้างเลยครับเห็นแล้วครับ
ขวาอีกแล้วครับ หลังเนอ
คว้างตัวเอ้ยคว้างเบ็ดทีหนึ่งนะครับ
มาเงา
ปลาเป๊ะมีไหมพี่แมน
ปาเป้ไซห้าไซหกครับ
ครับไม่ไหน
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่มีครับห้ากับหกครับ
ห้าหก
น้ำแน่ตลอดเลย
ครับผม
ขวานะครับขวา
ห้าศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์ศูนย์
หลังนะครับหลังนะครับ
เอาเลยล่าล่าเอ็มตีอ่าระวังเบ็ดนะครับ ขอคว้างเหยื่อทีหนึ่งครับ ไปแล้วครับ มนมนโคมละหาว่าแล้ว อันนี้ก็มักแต่ก็โคนี่
ว่างความเบ็ดมันเอาเฮงลูก
แรงมันดีอ่ะล่าเอ็มอ่ะ
อะไรคือหวง
อะไร โอ้ยไซสามพี่
แอดแอดไทยแอดใครจะใครจะกัดตักก่อน
นี่ครับไซสาม
เดี๋ยวจะมีมีคนตักนะมีคนตักนะมีคนตักนะ
มีคนตากแล้วพี่โสเอ้ยอย่าไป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 มีคน
เออไปจะตักให้เราหนีว่ะ
นี่ นี่นี่
กูสาวเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อ่ะ
เออ
เออก็สิวิ่งทหารคนตักทหารนะ
ได้กันทุกคน
นี่แชมป์เมสแสนเก่า
ไม่แอร์มันแชมป์แม่แสนนะไม่แอร์เป็นคนต่างเนี่ย นี่
นี่จังได้จังได้จังได้น้อยเป็น
นี่ ได้เลยไม่น้อยครับ
ซ้ายตัวนะเจ้าซ้ายตัวทุ่นครับ
ไปเลย ไปเลยไอ้
ไปกับไปหรอ สายงานนั่นแหละกิน
ใช่ถูกครับจับหัวไป ไปแล้วครับ สิเกม นักกีฬาเยาวชนครับ
ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัว
คุณเทพแผลไป
อ๋อบิ๊กน้อยอ่ะที่โรงพยาบาลน้อยเดียว สี่สาม
ก็เทพอยู่นั่น
เออเอาขึ้นไปแล้วครับ
ไปกี้เขาว่าอันยืนผมรอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนั้น
สวัสดีครับพี่แมน
ก็เทพ ห้องผมว่าชุดเก่าครับ
ตามตามเฮ้ยขอโชว์หน่อย
เด็ดเด็ด เอาดิ
อ้าว
ไปหาแม่ครับ
ไม่ดูละไม่ล้อแล้วครับมาอันนี้ครับอาร์ตแม่แตง
พี่แมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ
ไปไหว้แม่
สองเก้าเจ็ดครับมาแล้วหนึ่งตัว
ไม่มาครับ พี่เด่งดูทีวี
เป็นลองครับลอง อ้าวดีดขึ้นนะครับตอนนี้ ดีดขึ้นครับดีดขึ้น อ้าวหลุดแล้วครับของพี่ต้อยครับ ลากยาวแล้วครับ อ่ะ อามามี่ หนึ่งเหยื่อครับ น่า
เดี๋ยวให้ไอแมนซองเลเซอร์
พี่โดงครับอันนี้ส่งเลเซอร์ใครตีเบี้ยวใครตีเบี้ยวเดี๋ยวผมมีเลเซอร์ครับผมยิงเลเซอร์ให้ ของพี่น้อยนี่ไม่กล้ายิงครับ
เขามีมาตรฐานเนี่ย
พี่น้อยมีมาตรฐานอยู่แล้วครับ
คนนี้เขา โอ้เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวางั้นอยู่
<laughs> เอาเหรอ
อ้าวจริงเหรอ
เท่าไหร่ครับพี่ ไอ้ยาติดอยู่ใช่ไหม
สองเก้าห้า
สองเก้าห้าไม่เอาแล้ว ปล่อย ผมขอจบที่พี่บอยลอยลงลำปางครับ เนี่ยครับขอหมดคลิปนี้ขอบคุณมากครับ